ผมเสีย
ตุปโตปตัสสปติตโตวสปติตตะ
แกเป็นคนส่ง message นั้นมา
โฆษณา คือโมบายอ่ะไม่เคยรู้เลยว่าแบบจะต้องรอเวลานี้นี้นี้เพื่อที่จะทักไปหาคนแบบที่ตัวเองชอบหรืออะไรเงี้ยให้แบบเฮ้ยดูแบบว่าดูแบบเราไม่ได้สนใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยตามเนื้อหาเพลงอ่ะ
1 นาทีเห็นเธอเพิ่งตอบแชทส่ง notification แป๊บหนึ่งบอกตัวเองว่าอย่าไปโฟกัส 4 นาทีทำไมมันนานจัง5
ตอนโตเข้าวงมาเพิ่งจะรู้เนี่ยแหละ We are forget ดังไปปะ
นาทีลุกขึ้นไปกินน้ำวิ่งรอบบ้านก็ยังนึกถึงเธอ 7 นาทีมองนาฬิกาเพลอเพ้อถึงเธอทำไมน่ารักจังมันยังไม่ถึงเวลาตอบ 10 นาทีร้องเพลงจนหอบ11
ไปกินน้ำเจอ เก่งมากมิลิ อ่ะไม่มีเนื้อ ลาต่อ
นาที อยากคุยด้วยเลยเว้ย
เอ๊ะ
3 นาที
อยากกูด้วยละเว้ย
โอเคอีก4 นาทีอ่ะโอเค 14 15 16 17ฉันจะตอบอีกไง
ไม่มีเนื้อ เปิดให้ฟัง 7 6 17 นาทีที่ฉันรอเธอ
เธอคงไม่รู้ว่า
เพราะอดทนมาแค่ไหน
17 นาที
ที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ
ต้องเก็บไว้ตั้งเวลา
เก็บไว้ แล้วคอยตอบเธอ ตอนนั้นน่าเคยไปถ่ายซีรีส์กับพี่ต้นโหนพี่ต้นโหนบอกว่าเออมีงานจะแบบ featuring กัน อ๋อก็เลยอ๋อเพลงนี้นี่เอง ชอบ ติดหูไม่ไหวใช่ไหมทฤษฎีอันนี้ใช้ได้จริงคือถ้าเพลงเนี้ยออกไปอะถ้าตอบประมาณรอ17 นาทีแล้วตอบอะคือเขารู้แล้วนะ <laughs> เพราะว่าเพลงนี้ได้แบบเผยแพร่ออกไปแล้ว ว่า17 นาทีจะต้อง เราใช่ไม่ตอบ17 นาทีเขาไม่ตอบ17 วันโอ้โห เขาอาจจะแบบกลัวรู้ไง17 นาทีมันแบบแป๊บเดียวเขา17 วันเลยแล้วกันให้แบบเราข้างหลักมากๆได้เหรอ71 วันเลยเหรอหูไม่ได้นะ17 นาทีที่ฉันรอเธอ
เธอคง
ไม่รู้ว่าผมอดทนมาแค่ไหน17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ
ต้อง
เก็บไว้ทั้งเวลาคอยตอบเธอ <laughs> เพลงออกแล้วคนรู้หมดเลย เออ17 นาทีนานเหมือนกันนะ มันดูไม่สนใจป่ะมันดูแบบเออใช่มันก็ประมาณนี้แหละเราตั้งใจเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแบบเราไม่ได้ตั้งใจแบบจะตอบเธอ
ก็เป็นเพราะเธอกับฉันเราตั้งกันคงไม่ชัดเจ
ชอบเสียงพี่อ่านมากมากเลยอ่ะ
น แต่สุดท้ายก็เป็นฉันที่ต้องช้ำเอง 17 นาทีที่ฉันรอเธอ
เฮ้ยชุดนางสับอยู่เด้อ
เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน
ชอบ มิลลีมีหน้าม้ามากเลย
17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ
แบบ แสบ
ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ
พี่ลองนับแล้ว17 นาทีเขาก็ไม่ตอบเหมือนเดิมโอ้โห คุณไม่เป็นไรนะ
17 นาทีที่ฉันรอเธอ
เขาบอกจะไปอาบน้ำเขาข้ามหน้าข้าม
เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทน
ฮะ <laughs> เขาข้ามน้ำข้ามวันเลย เออเขาอาจจะอยู่ไกลอะค่ะคุณพี่นะคะ